อืม
แล้วมันขึ้น จริงตรง ตรงตรงตรง ไว้
อืม
ขึ้นฉุน พูดเลย ตั้งแต่หัว
อืม
หยับลงมาอีกหยับกล้องลงมาอีกตั้งแต่หัว ได้ละ ไม่ต้องถึง ใครวะ แม่ใครชื่อเมธ
หาแนวมาตั้ง ไม่ใช่ บ่
ผมผมผมอาสบาเซีย
ต้องตั้งเอา คุณเพียรมาแล้ว จุบเจ้าของช่องเพิ่นว่าหวัดดีจ้า คุณเพียร
ใครวะเนี่ย
พระจิตสองก็มาแล้วมาแล้วเพิ่นว่า คุณเมฆณัฐพลผู้ใดน้อนี่น้อสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ เด้อขอบคุณหลายๆค่ะ มาเป็นกำลังใจค่ะ ฮะ อะไร
คุณเมฆ คุณเมฆ คุณเมฆ
คุณเมฆก็ว่า เมื่อกี้นี่แย่มาก คอมเมนต์ไม่เปิดให้ พิมพ์ไม่ได้
ใครวะ
พิมพ์ไม่ได้ เมื่อกี้นี่ นะครับคุณว่าเมื่อกี้เขาผิดไอ้นี่ค่ะคุณเมฆ เมื่อกี้นี่ไปเข้าเพื่อเด็กเนาะจ้ะเนาะเข้าผิดช่อง <laughs> มันก็เลยพิมพ์บ่ได้จ้ะ
ที่ออกไปบอกเพื่อนครับ
คุณเพียรกับคุณเมฆดีจ้าจากคุณเพียรจ้าคุณเมฆอะ ผัวน้อยมะปรางกับน้ำหวานเองครับ ไม่มีช่องนะครับ สาวน้อยไพจิตรเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆค่ะบ่มีช่องเพิ่นก็ยังมาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ คุณเมฆผัวน้อยมะปรางเพิ่นว่า <laughs> กับน้ำหวานเพิ่นว่า คุณคิมเพิ่นคุณคิมเพิ่นก็ให้หัวใจมาสองดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณคิม คุณเพียรกับคุณเมฆดีจ้าจากคุณเพียรสองเนาะค่ะเนาะ
เจ้าเพื่อนดีเข้า
คุณคิมกับสวัสดีทุกท่านจากคุณคิมค่ะ คุณเมฆกับสาวสาวน้อยเพียรเพิ่นว่าจากคุณเมฆเนาะค่ะเนาะ คุณเพียรกับวิถีบ้านๆดีจ้าจากคุณเพียรจ้า คุณเมฆกับสาวน้อยเพชรจีดเพิ่นว่า คุณเมฆกับเพียรสองดีค่ะเพิ่นว่าจากคุณเมฆค่ะ
แล้วเพื่อนดีเข้า
อะไร
เดี๋ยวแก้มหัวนี่ไงแก้มหอยเนี่ยทีไปไหนคะน่ะ
ไหนของแม่ทำไมมันไม่ไอ้นี่หรอทีนี้
แม่ไปนั่นทำไมโอ้ไม่รู้เรื่องเลย
เออหอดใช้แล้ว
น้องแก้ม
น้องแก้มก็มาแล้วที่ไปไหนคะพนว่าที่อยู่นี่จ้าน้องแก้ม ที่นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละน้องแก้ม คุณคิมเพิ่นก็ให้ตุ๊กตา Wi-Fi มาสองตัวเนาะค่ะแล้วกับน้ำแก้วหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
คุณคิมบ่ได้ขึ้นบ่นอคุณคิมคือจังบ่เห็นขึ้นจักเทื่อน้องแก้มไปเที่ยวไหนวันนี้น้องแก้ม ไปเฝ้าไปได้เฝ้ามาจ้า คุณเมฆก็พูดอีสานกับผมได้นะ ผมเป็นคนภาคกลางพ่อขอนแก่นแม่อุดร อยู่ใจกลางอีสานเลยครับเพิ่นว่า
อื้อหือ อ้าว ไอ้กอนก็เข้า
ฟังได้บ่จ้า
เฮ้ยกอนก็เข้า
อืมก่อนสวัสดีเพิ่นว่าสวัสดีจ้า ผู้ใดน้อนี่น้อ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ใครวะกอนไหนวะ เฮ้ย
พี่กรณ์
คุ้นคุ้นว่ะ
เราเกิดอยู่ไส
คุ้นคุ้นว่ะ
คุณคิมก็ไม่เคยขึ้นครับเพิ่นว่าคือบ่ลองขึ้นคุณคิมบ่ลองขึ้นบ่แม่นใกล้สิผ่านแล้วบ่เพิ่นบ่ขึ้นจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะคุณเมฆก็เปิดร้านซักที่อเมริกาครับวอชิงตันดีซีครับเพิ่นว่าโอ้เพิ่นอยู่อเมริกาบ่จ้ะนี่บ่โอ้เด็กนอกนี่นา
กอนไหนวะเนี่ย
<laughs> สาวบ้านงิ้วก็น้องกระแตบ่
น้องกระแตคนสวย
น้องกระแตสวัสดีจ้าน้องกระแต สวัสดีค่ะพี่ไพจีเพิ่นมาจากน้องกระแตเนาะค่ะเนาะคุณเมฆกับพี่ก้อนพี่ก้อนจากคุณเมฆค่ะ
ถามทีดูครับ
ไพจีกับก้อนไหนครับ
กอนไหน อ๋อกอนไหนวะ
พี่ฟ้าก็มาแล้ว สวัสดีค่ะ พี่ฟ้า
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่ฟ้าพี่ฟ้าเพิ่นก็ให้หัวใจมาสองดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ใครวะเนี่ย อ๋อ
พี่กรณ์ก็ถามพี่ดูครับเพิ่นว่าอ๋อ
<laughs> ที่รู้จักครับ
กรเพื่อนทีอ๋อ
อะไรครับเนี่ยใครวะเนี่ยยังงงอยู่
น้องกระแตกะสวัสดีทุก ทุกบ้านทุกท่านนะคะเพิ่นว่าจากน้องกระแตค่ะพี่ฟ้าก็ส่งกำลังใจให้ขอบคุณค่ะพี่ฟ้า ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ สาวบันหิวเพิ่นก็ให้น้องกระแตเพิ่นก็ให้หัวใจมาหนึ่งดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ คุณเมฆก็ โทรศัพท์วันนี้ได้อะไรกินครับสองสาวน้อยเพียนเพชรจีดเพิ่นว่า ยังบ่มีโปรแกรมค่ะยังบ่มีโปรแกรม ต้องรอเที่ยงเนาะค่ะเนาะค่อยคิดออก
อ๋อใครใครวะเนี่ยบอล
พี่กรณ์กะที่รู้จักครับเพิ่นว่าจากพี่กรณ์เนาะค่ะเนาะ
ใครวะ
น้องกระแตก็ให้หัวใจมาหนึ่งดวงขอบคุณค่ะพี่เมฆก็ สาวบันยิวสาวบันยิวเพิ่นว่าจากคุณเมฆค่ะพี่ฟ้าก็เลิฟๆค่ะเพิ่นว่าขอบคุณค่ะพี่ฟ้า ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกด love กดไลค์ให้เด้อจ้าเด้อ ใครเข้ามาก็มานั่งพักกินน้ำกินทาก่อนเนาะจ้ะเนาะ พี่เมฆก็เชฟนุ่มเชฟนุ่มเพิ่นว่าจากพี่เมฆเนาะค่ะเนาะ คุณคิมก็สวัสดีครับทุกบ้านครับเพิ่นว่าจากคุณคิมค่ะคุณเพียรสองก็อยู่ในกองเพิ่นว่าไปอยู่หยังในกองเนาะบัดนี้เนาะ หาหมดแดงไปปล่อยใส่เด้อพี่น้องเด้ออยู่แต่ในกอง คุณเมฆกับฟ้าพา กินเที่ยวเพิ่นว่าจากคุณเมฆค่ะ พี่ฟ้าก็เชฟนุ่มดีจ้าจากพี่ฟ้าเนาะค่ะเนาะ
อยู่ในกองตัวคนสิออกข้างนอกเนาะ
ของ
สวัสดีเด้อจ้าบ่ต้องพิมพ์สวัสดีเด้อจ้าไปข้างนอก
ของ
หนูจะพิมพ์พวกนี้
แป๊บนึงจ้า
ของจิตทำไมไม่เห็นมีพี่เชฟอ๋อเครื่องนี้พี่เชฟไม่เข้าเข้าเครื่องนี้ ขอโทษหลายๆเด้อพี่เชฟสวัสดีค่ะพี่เชฟ จิตอ่านอีกเครื่องนึงมันไม่เข้าอ่ะพี่เชฟของพี่เชฟไม่รู้เป็นอะไรของคนอื่นเข้าหมดแต่ของพี่เชฟไม่เข้า
ไหน
นี่เครื่องนี้ไม่เข้า หอดสายระบุบ้านนี้ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง
เนี่ย เนี่ยเชฟหนุ่มนี่ผู้ร้อน
เนาะ
อืม
ทำไมไม่เห็นอ่ะ พี่ฟ้ากะเชฟนุ่มดีจ้าจากพี่ฟ้าจ้าพี่เมฆกับเพียนสองเพียนสองจากพี่เมฆเนาะค่ะเนาะ น้องกระแตกับพี่ฟ้าสวัสดีค่ะจาก น้องกระแตค่ะ พี่เมฆกับไพจิตไพจิตเพิ่นว่าจากพี่เมฆเนาะค่ะเนาะพี่ฟ้ากับทักทายรอบวงจ้าเพิ่นก็ให้ตุ๊กตา ไวไฟ มาหนึ่งดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ ไพจิตสองกับ กวนปอกหกปอกครับเพิ่นว่าจากไพจิตสองเนาะค่ะเนาะ หมู่ลูกชายเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ น้องกระแตกับเมฆสวัสดีค่ะจากน้องกระแตค่ะพี่เมฆกับสาวบันยิวสาวบันยิวเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้เลิฟๆเนาะค่ะเนาะกับหัวใจหนึ่งดวงค่ะ พี่เชฟกับพี่ฟ้าดีครับจากพี่เชฟค่ะ พี่ฟ้าเพิ่นก็ให้
แล้วก็หาย เลือดหายหมดเลย
บ้าน อยู่มาหนึ่งหลังเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ น้องกระแตกับเมฆสวัสดีค่ะจากน้องกระแตค่ะพี่ฟ้ากับสาวบันยิว สาวบันยิวสาวบันยิวเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้หัวใจเลิฟๆหนึ่งดวงเนาะค่ะเนาะ น้องกระแตกับพี่เพี้ยนสวัสดีค่ะจากน้องกระแตค่ะพี่บ่าวมาแล้ว พระจิตสวัสดีค่ะเพิ่นว่าขอบคุณค่ะพี่บ่าวสวัสดีค่ะ พระจิตยิกแก้มแน่เพิ่นว่าจากพี่บ่าวจ้า คักเนาะมาฮอดก็สิยิกตะแก้มกันแท้เนาะ ตายแต่ละคนนี่
แล้วเพื่อนที่หาย ที่บอกให้เข้ามา มันก็เข้ามาเลย
น้องตุ๊กตาก็มาแล้วสวัสดีจ้าเพิ่นว่าสวัสดีจ้าน้องตุ๊กตา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ พี่บ่าวกับพี่ฟ้าดีครับจากพี่บ่าวค่ะ น้องกระแตกับ เชฟหนุ่มสวัสดีค่ะจากน้องกระแตค่ะ พี่เมฆกับ ตอนนี้ผมมาเมืองไทยเที่ยวกระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์นครศรีธรรมราชชุมพรครับ มาชุมพรแวะมาเที่ยวได้เด้อพี่เมฆเด้อ น้องก็อยู่ชุมพรนะพี่เมฆผ่านชุมพรมาแวะเที่ยวได้นะคะ น้องอยู่ชุมพรค่ะผ่านมาก็แวะเที่ยวได้นะคะพี่เมฆ ตุ๊กตากับสาวบันยิวดีจ้าจากน้องตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ น้องกระแตกับพี่บ่าวสวัสดีค่ะจากน้องกระแตค่ะ พี่บ่าวกับน้องกระแตดีครับจากพี่บ่าวค่ะ พี่เมฆกะ บ่าวเฒ่าบ่าวเท้าเพิ่นว่าจากพี่เมฆเนาะค่ะเนาะน้องกระแตกับเชฟหนุ่มสวัสดีค่ะจากน้องกระแตค่ะ น้องกระแตกับพี่บ่าวสวัสดีค่ะจากน้องกระแตเนาะค่ะเนาะ น้องตุ๊กตากับไอ้บ่าวดีจ้าจากตุ๊กตาจ้า น้องกระแตกับพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะจากน้องกระแตเนาะค่ะเนาะ ซันนี่อาบูก็มาแล้วสวัสดีค่ะ คุณซันนี่เนาะค่ะเนาะ พี่พระจิตคนสวยสวัสดีจ้าเพิ่นว่าอุ๊ยขอบคุณหลายๆจ้าคุณซันนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ พี่บ่าวกับตุ๊กตาเลิฟๆจากพี่บ่าวค่ะ คุณซันนี่กับพี่ตุ๊กตาคนสวยสวัสดีจ้าจากคุณซันนี่เนาะค่ะเนาะ พี่เมฆกับสไตล์ตุ๊กตาเพิ่นว่าจากพี่เมฆค่ะ ตุ๊กตากับเมฆดีจ้าจากตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะพี่เมฆกับซันนี่อาบูเพิ่นว่าซันนี่ซันนี่เพิ่นว่าจากพี่เมฆค่ะ พี่บ่าวกับน้องซันนี่ดีครับจากพี่บ่าวค่ะ น้องกระแตกับซันนี่สวัสดีค่ะจากน้องกระแตเนาะค่ะเนาะ ซอแท็กเตอร์กันมาแล้วเลขาไอ้พี่เชฟเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะเลขาพี่เชฟค่ะ เพิ่นก็ให้หัวใจมาสองดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ คุณซันนี่กับไอ้บ่าวสวัสดีจ้าจากคุณซันนี่ค่ะน้องตุ๊กตากับพี่ซันนี่ดีจ้าจากตุ๊กตาเนาะจ้ะเนาะ คุณซันนี่กับสาวบันยิวสวัสดีจ้าจากคุณซันนี่ค่ะตุ๊กตากับน้องดองเชฟดีจ้าเพิ่นว่าจากตุ๊กตาจ้ะ เพิ่นทักทายหาดองเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พี่บอกกับคุณเมฆดีครับจากพี่บ่าวค่ะ เลขาพี่หนุ่มเอ้ยเลขาพี่เชฟเพิ่นก็ตุ๊กตาสวัสดีครับเพิ่นว่าจากเลขาพี่เชฟค่ะ พี่เมฆก็สาวบันยิวเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้หัวใจมาสามดวงสี่ดวงเนาะค่ะเนาะจากพี่เมฆเด้อค่ะเด้อพี่บ่าวก็เลิฟแปดเพิ่นว่าขอบคุณค่ะพี่บ่าวคุณซันนี่ก็พี่เชฟหนุ่มสวัสดีจ้าจากคุณซันนี่ค่ะ พี่เมฆก็ซอแท็กเตอร์ซอแท็กเตอร์เพิ่นว่าจากพี่เมฆเนาะค่ะเนาะพี่ฟ้าเพิ่นก็ให้หัวใจมาหนึ่งดวงกับแก้วน้ำเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะพี่ฟ้าตุ๊กตากับพี่เพี้ยนดีจ้าจากตุ๊กตาจ้าพี่เพี้ยนเพิ่นออกข้างนอกอยู่เนาะจ้าเนาะเพิ่นไปซื้อน้ำมันมาตัดหญ้าอยู่จ้าเพิ่นก็ฝากสวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อคุณเพี้ยนเพิ่นบ่ได้อยู่ทักทายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกว่าให้ฝากสวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะคุณซันนี่กับพี่เมฆสวัสดีจ้าจากคุณซันนี่เนาะค่ะเนาะพี่เมฆกับซันนี่ซันนี่ซันนี่เพิ่นว่าจากพี่เมฆค่ะ คุณซันนี่กับพี่ฟ้าสวัสดีจ้าจากคุณซันนี่ค่ะพี่เมฆกับตุ๊กตาตุ๊กตาเพิ่นว่าพี่น้อยก็มาแล้วสวัสดีค่ะพี่น้อยคนสวยเนาะค่ะเนาะพี่น้อยเพิ่นก็ดีจ้าไพจิตรเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อยขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อยก็เลิฟเก้าเพิ่นว่าขอบคุณค่ะคุณซันนี่ก็เลิฟเก้าจ้าเพิ่นว่าเลิฟส้นกันบัดนี้ตุ๊กตากับพี่น้อยดีจ้าจากตุ๊กตาจ้าคุณซันนี่ก็เอื้อยน้อยคนสวยสวัสดีจ้านานๆบ่ได้พ้อเอื้อยน้อยคิดฮอดจ้าเพิ่นว่าจากซันนี่เนาะค่ะเนาะพี่เมฆก็บ้านย่าทวดบ้านยายทวดของเมฆอยู่อำเภอหลังสวนชุมพรครับเพิ่นว่าจิตอยู่สวีจ้ะคุณเมฆอยู่อำเภอสวีเนาะค่ะเนาะก็ถัดมาจากหลังสวนบ่ไกลเนาะจ้ะเนาะก็อยู่บ่ไกลกันปานใดว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้เด้อจ้ะเด้อมีโอกาสก็มาเที่ยวมาเยี่ยมมายามกันเนาะค่ะเนาะพี่เมฆอยู่อำเภอสวีค่ะพี่เมฆก็พี่น้อยพี่น้อยเพิ่นว่าจากพี่เมฆค่ะพี่เมฆก็ไอ้คิมไอ้คิมเพิ่นว่าพี่เมฆก็เชฟนุ่มเชฟนุ่มเพิ่นว่าจากพี่เมฆค่ะพี่เมฆกับพี่บ่าวพี่บ่าวจากพี่เมฆเนาะค่ะเนาะตุ๊กตาก็ไผใส่กางเกงเหลืองเพิ่นว่าตุ๊กตาเพิ่นถามผู้ใดใส่กางเกงเหลืองเพิ่นว่าพี่เมฆกับพี่เพี้ยนไปไหนคะเพิ่นว่าพี่เพี้ยนไปข้างนอกจ้ะเพิ่นไปธุระข้างนอกเนาะจ้ะเนาะเพิ่นไปหาน้ำมันมาตัดหญ้าเพิ่นว่าจ้ะ พี่เมฆกับไพจิตรได้อะไรกินข้าวครับเพิ่นว่าผัดคะน้าใส่หมูเนาะจ้ะเนาะ ได้ผัดคะน้าใส่หมูตอนเช้า ตอนเที่ยงยังบ่มีโปรแกรมจ้ะ พี่ฟ้าเพิ่นก็ให้หัวใจมาสองดวงขอบคุณค่ะพี่ฟ้า คุณสนิทเพิ่นก็ให้หัวใจมาเพิ่นก็สู้ๆเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆค่ะ ตุ๊กตากับพี่ฟ้าดีจ้าจากตุ๊กตาจ้า เลขาพี่เชฟเพิ่นก็สู้ๆเพิ่นว่าขอบคุณค่ะพี่เชฟสู้ๆนำกันเนาะจ้ะเนาะพี่บ่าวก็สู้ๆเพิ่นว่า
แม่ห้องนี้เปิดก่อนได้ไหม
น้องยื่นสองมาแล้วสวัสดีจ้าน้องสาวคนสวย น้องยิน น้องยินสวัสดีจ้าพี่สาวเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆจ้าน้องสาว
แล้วลูกทักถามเพื่อน ว่าองค์ต้น
ใส่ละฮอดไสแล้ว
หอดทิ้งทางลูกตา
น้องยินก็ดีจ้ะตุ๊กตาเพิ่นว่าจากน้องยินเนาะจ้ะเนาะ ตุ๊กตากับพี่ยินดีจ้าจากน้องตุ๊กตาจ้า น้องยินก็ดีจ้าพี่บ่าวจากน้องยินจ้าน้องยินก็ดีจ้าพี่เชฟจากน้องยินจ้า ตุ๊กตากับพี่ยินผ่านแล้วตีบ่เห็นคืนเพิ่นว่าจ้าน้องยินเพิ่นผ่านแล้วเนาะจ้าเนาะ เพิ่นผ่านแล้วเพิ่นก็รอแต่โฆษณาเขาเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ได้คลิปปังเด้อตุ๊กตาเอ้ยน้องยินเพิ่นได้คลิปปังเด้อเมื่อวาน ไปเห็นคลิปเพิ่นละไปเพิ่นได้คลิปปังเมื่อวานได้กบใหญ่เมื่อวาน พี่เขาไปเมืองแล้วเพิ่นได้กบใหญ่ น้องซักเพิ่นก็ได้กบใหญ่น้องยีดเพิ่นก็ได้กบใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ดีใจนำเด้อน้องสาวเด้อ พี่บ่าวก็มาแล้ว พี่บ่าวเพิ่นก็ว่า น้องยินดีครับเพิ่นว่าจากพี่บ่าวจ้า พี่น้อยก็สวัสดีทุกคนร่วมมัดที่เดียวเพิ่นว่าจากพี่น้อยจ้าตุ๊กตาก็ดีใจนำเด้อพี่ยินเพิ่นว่าจากตุ๊กตาเนาะจ้าเนาะ พี่เมฆก็ ถ้าพี่ถ้าพี่ไพจิตรถ้าพี่เพียร ทำหมันถาวรแล้วเดี๋ยวผมไปเยี่ยมไปยามนะครับเพิ่นว่าหยอกหยอกอย่าโกรธนะครับไอ้พี่พี่เพียรพี่ไพจิตรเพิ่นว่า บ่โกรธดอกจ้าหยอกได้จ้าหยอกได้ มาเด้อมาเยี่ยมเด้ออยู่ใกล้ๆกันนึงเนาะจ้าเนาะจากหลังสวนกับสวีบ่ไกลกันเนาะค่ะเนาะ น้องยินก็ดีจากคุณเมฆจากน้องยินเนาะจ้าเนาะ เอามานี่ก่อนมันมันอันนี้ไม่ได้
อืม
ใช่ล่ะฮอดไสล่ะเนาะพี่น้องบัดนี้ อืมพี่น้อยก็บ่ว่างพิมพ์จ้าเพิ่นว่าจากพี่น้อยจ้าบ่เป็นหยังเนาะจ้าเนาะพี่น้อยขอบคุณหลายๆจ้า พี่บ่าวกับพี่น้อยดีครับ จากพี่บ่าวค่ะ พี่เมฆก็ยื่นสองยื่นสองเพิ่นว่าจากพี่เมฆเนาะค่ะเนาะ พี่เมฆก็ ยื่นยื่นเพิ่นว่าจากพี่เมฆค่ะน้องซักก็มาแล้ว สวัสดีจ้าน้องชายคนรอ
อยากให้พี่แมนพาไปซื้อน้ำจังเลย พ่อแม่
อย่าเพิ่งมั่วถึงไหนแล้วเห็นไหมเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เปลี่ยนทำไมล่ะ
สวัสดีครับผมมาจากหนองซักจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าน้องทรายเป็นจังไดน้องทราย ไอ้น้องทรายหายละไปน้องซัก น้องทรายออกจากโรงพยาบาลแล้วบ่จ้า น้องยินก็ดีใจพี่น้อยจากน้องยินจ้าพี่เมฆกับบ่เท้าบ่เท้าเพิ่นว่า จากพี่เมฆเนาะค่ะเนาะพี่น้อยก็ดีจ้าพี่บ่าวจากพี่น้อยจ้าคุณสนีกับพี่ยินสวัสดีค่ะ จาก คุณสนีค่ะน้องซักกับพี่บ่าวสวัสดีครับผม จากน้องซักเนาะจ้าเนาะ พี่น้อยก็ดีจ้าน้องยินจากพี่น้อยจ้าทุกตากับน้องซักดีจ้าจากทุกตาเนาะจ้าเนาะ น้องยินก็ เมื่อเลาะน้ำตาแตกน้ำตาแตนมาเป็นอย่างเนาะน้องยิน ขำหยังพี่น้องยิน คุณสนีกับไอซักสวัสดีจ้า จากคุณสนีค่ะน้องซักกับพี่ทุกตาสวัสดีครับ จากน้องซักเนาะจ้าเนาะ น้องซักกบใหญ่น้องซัก อย่าลืมพี่เด้อน้องทรายเด้อได้กบใหญ่น่ะเนาะ พี่ได้แตะเขียดอีโมได้ตาไอ้นี่อยู่นี่ล่ะบ่ได้กบใหญ่ดอก ใครได้กบใหญ่ก็อย่าลืมเด้อน้องซักกับน้องยีน น้องยีนก็ขอบคุณจ้าตุ๊กตาจากน้องยีนเนาะจ้าเนาะ น้องพี่บ่าวกับน้องซักดีครับปังๆแล้วเพิ่นว่าจากน้องพี่บ่าวเนาะค่ะเนาะ น้องซักก็คุณซันนี่สวัสดีครับ จากน้องซักจ้า น้องโซก็มาแล้ว สวัสดีจ้าน้องโซ เลิฟสิบเอ็ดค่ะเพิ่นว่าจากน้องโซเนาะค่ะเนาะ น้องยินก็ ขอบคุณค่ะพี่จี๊ดเพิ่นว่าจ้า อย่าลืมพีเด้อน้องยินได้คลิปปังเนาะจ้าเนาะได้กบใหญ่ก็อย่าลืมพีเด้อ น้องซักกับพี่น้อยสวัสดีครับผมเพิ่นว่า เข้า น้องโซกะสวัสดีค่ะพี่เพชรจีเพิ่นว่าจากน้องโซจ้า น้องทุกตากะเมืองสุคลิปเด้อพี่ยีนน้องซักแต่บ่ได้เม่นจ้าเพิ่นว่าจากทุกตาเนาะค่ะเนาะ คุณโสก็สวัสดีค่ะพี่ยีนจากคุณโสค่ะน้องซักกับน้องดองโสสวัสดีครับจากน้องซักเนาะค่ะเนาะ คุณโสก็สวัสดีค่ะสาวตุ๊กตาจากคุณโสเนาะค่ะเนาะ น้องตุ๊กตาน้องตุ๊กตากับสาวโสดีจ้าจากตุ๊กตาจ้าคุณซาบุคุณซานี่กับสาวโสสวัสดีจ้าจากคุณซานี่เนาะค่ะเนาะ น้องโสก็สวัสดีค่ะน้องดองเพิ่นว่าจากสาวโสจ้า พี่เมฆก็ขอเพลงหน่อยครับบ้านจะได้ไม่เงียบไม่เหงาเพิ่นว่า ร้องบ่เป็นเด้อจ้าเด้อ เพลงนี้ร้องบ่เป็น น้องซักกับพี่ยินสองสวัสดีครับจากน้องซักจ้า น้องพี่บ้าวกับน้องโซดีครับจากน้องพี่บ้าวค่ะ น้องกระแตกับพี่ซักสวัสดีค่ะจากน้องกระแตเนาะค่ะเนาะ น้องโซกับฉลองค่ะพี่ยินปังๆเพิ่นว่าจากน้องโซจ้า น้องน้องกระแตกับสาวโซสวัสดีค่ะเพิ่นว่า <coughs> น้องโซกับสวัสดีค่ะพี่บ้าวจากน้องโซเนาะค่ะเนาะน้องโซกับสวัสดีค่ะสาวบันยิวจากน้องโซค่ะ ลูกตากับลูกบ่สบายนั่งบ่ให้ฮอดพิมพ์แย่งโทรศัพท์ไปเสยเพิ่นว่า <laughs> เอาใจก่อนตุ๊กตาเอาใจเพิ่นก่อนเพิ่นบ่สบายเนาะจ้ะเนาะต้องเอาใจแน่เป็นธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ เด็กบ่สบายเพิ่นก็มักสิเอาใจเนาะจ้ะ น้องกระแตกับพี่ยินสวัสดีค่ะจากน้องกระแตค่ะพี่เมฆกับสาวบันยิวไอ้ เลิฟๆเพิ่นว่า จากพี่เมฆค่ะ น้องซักกับน้องกระแตสวัสดีครับจากน้องซักเนาะค่ะเนาะน้องโซก็ขอให้หายไวๆเด้อตุ๊กตาเพิ่นว่า น้องซักกะ ครับผมผิดตุ๊กตาเพิ่นว่า น้องยีนก็ ดีจ้าซันนี่เพิ่นว่าจากน้องยีนจ้า เลขาพี่หนุ่มพี่เชฟหนุ่มเพิ่นก็ว่าไผโต๊ดไผโต๊ดเพิ่นว่าเลขาพี่เชฟเพิ่นถาม ผู้ใดโต๊ดยกมือขึ้นเพิ่นถามเนาะค่ะเนาะ พี่เมฆก็ ตุ๊กตาโอ้ยคือให้เลิฟหลายแท้เนาะนี่เนาะ คือสิฮักหลายเนาะค่ะเนาะให้เลิฟหลายแท้ น้องโซเพิ่นก็ว่าน้องหายแล้วบ่ดองเพิ่นว่าจากน้องโซเนาะค่ะเนาะน้องยินก็ดีจ้าน้องโซเพิ่นว่า ท่านครับผมเพิ่นว่าผู้ใดเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเพิ่นว่าสวัสดีค่ะ มันช่องใดเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะท่านครับผมนี่เนาะ พี่เมฆกับสาวบันยิวสไอ สวัสดีเพิ่นว่า น้องซักอะยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับเพิ่นว่าไข้แน่ขึ้นละไปน้องซักน้องชายแหม เพิ่นไข้แน่ขึ้นละไปเนาะ เพิ่นยังปวดอยู่บ่น้องซักหมอเขาบอกว่าเป็นหยังน้องซักหมอเขาตรวจละไปจ้ะ
มาเลย
น้องตุ๊กตากะ ขอบคุณค่ะสาวโสเพิ่นว่าน้องยินก็ดีใจน้องกระแตจากน้องยินเนาะจ้ะเนาะ คุณโสก็สวัสดีค่ะพี่ฮั่นเพิ่นว่า ตุ๊กตากะ น้องซักเป็นหยัง เป็นหยังนี่เพิ่นว่าน้องชายเพิ่นปวดท้องเนาะค่ะเนาะเมื่อวานเพิ่นนอนอยู่โรงพยาบาลตอนมื้อคืนนี่เนาะค่ะเนาะน้องชายน้องซัก ฮั่นครับผมสู้ๆเพิ่นว่าผู้ใดเนาะฮั่นนี่เนาะ ก็ให้หัวใจมาสองดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ น้องตุ๊กตาก็หายไวๆเด้อเพิ่นว่าจากตุ๊กตาจ้าน้องซักกับพี่เชฟสวัสดีครับจากน้องซักเนาะค่ะเนาะ น้องยินก็ดีจากคุณฮั่นจากน้องยินจ้า น้องตุ๊กตาก็ฮั่นดีจ้าจากน้องตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ ฮั่นเพิ่นก็ สวัสดีทุกคนเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ คุณโสเพิ่นก็โทรศัพท์หมุนไปเปลี่ยนหน้าจอบ่ทันแล้ว บ่ทันแล้วอยู่เพิ่นว่า น้องกระแตก็ ฮั่นฮั่นสวัสดีค่ะจากน้องกระแตค่ะน้องกระ น้องกระแตก็สู้สู้สู้เพิ่นว่าขอบคุณหลายๆจ้าน้องกระแต สู้ไปนำกันเนาะจ้าเนาะ ท่านเพิ่นก็สวัสดีทุก สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมไม่สะดวกพิมพ์ครับเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆค่ะ เลขาคุณโสก็มาแล้วสวัสดีค่ะเลขาสองเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะเริ่มสิบสี่เพิ่นว่าขอบคุณค่ะ น้องซักกับน้องชายปวดท้องครับพี่ตุ๊กตาครับเพิ่นว่าจากน้องซักเนาะค่ะเนาะ คุณท่านก็สู้ๆเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆค่ะสู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ใช่ล่ะ เลขาคุณโสก็สวัสดีค่ะพี่ไพจิตรเพิ่นว่าสวัสดีจ้า น้องยินน้องยินสองก็ ให้หัวใจมาหนึ่งดวงกับสู้ๆเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆจ้าน้องสาวน้องสาวก็ดองๆขึ้นจักโมงเพิ่นว่าจากน้องซักจ้าเพิ่นถามดองเพิ่นเนาะจ้าเนาะขึ้นจักโมงเนาะน้องโส น้องซักก็ ให้หัวใจมาสองดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะน้องซัก เลขาพิเชษเพิ่นก็สู้ๆเพิ่นว่าขอบคุณค่ะเลขาพิเชษก็เลือบสิบห้าขอบคุณค่ะ น้องซักก็เลือบสิบห้าครับส้นกันแล้ว <laughs> อย่าตีกันเด้อเลือบชนกัน <laughs> น้องโซกับไปหาซื้อยาก่อนนะพี่ยีนเพิ่นว่าจากน้องโซจ้า พี่เมฆก็สาวบัญญิวเพิ่นก็ให้หัวใจมาสามดวงเนาะค่ะเนาะจากพี่เมฆค่ะ พี่เมฆก็ยีนยีนเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้หัวใจสามดวงค่ะ น้องซักก็ดีขึ้นอยู่ครับแต่หมอ เข้าน้ำเกลือให้อยู่ครับเพิ่นว่าอ๋อเพิ่นก็เซาปวดแล้วเนาะน้องซักเนาะหายเร็วๆเด้อจ้ะเด้อ น้องโซก็สิขึ้นเวลาเดิมจ้ะดองเอาโทรศัพท์แฟน โทรศัพท์ตัวเองหน้าจอแตก ย้ายช่องมานี่เพิ่นว่าจากน้องโซจ้ะ พี่เมฆกับซันนี่เอาซันนี่ซันนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้หัวใจสามดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ น้องโซก็พี่ยิน พี่ยินปิดคอมปิดคอมเมนต์บ่เพิ่นว่า น้องยินปิดคอมเมนต์บ่น้องยินเพิ่นคือเข้าคอมเมนต์บ่ได้เนาะ สาวโสเพิ่นก็สู้ๆค่ะเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆค่ะสู้ไปนำกันเนาะสาวโสเนาะ น้องโสก็สวัสดีซันนี่เพิ่นว่าจากน้องโสค่ะ ทุกตากับไปกินหยังมาเนาะไอ้มาน้องซักถึงปวดท้องเพิ่นว่าจากทุกตาจ้า น้องซักก็อ๋อครับดองเพิ่นว่า น้องยินก็คักเนาะน้องโสบ่ทันมียาขายอยู่แหมเพิ่นว่า <laughs> น้องโสก็ดองสิขึ้นดองสิขึ้นอยู่บ่มื้อนี้เพิ่นว่าได้ยินบ่น้องซักดองถามว่ามื้อนี้สิขึ้นบ่จ้ามื้อนี้ ใช่ล่ะ ฮอดไสล่ะน้อบัดนี้น้อ น้องซักก็กินเนื้อดิบครับเพิ่นว่าจากน้องซักจ้า